สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพามาเดินเที่ยวชม งานครบรอบ 10 ปีสภาเครือข่าย กันครับผมนี่เราก็จะมีสินค้าอาหารของฮาลาลมาจับจ่าย มาจำหน่ายนะครับผมมาให้จับจ่าย มารับประทานกันนะผมนะเราจะเดิน พาเดินเข้าชมในงานครับผมนะ พอดีมันมีเสียงรบกวนพอดีเขา ประกาศทางสายนะครับผมนะ เราก็จะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมนะ นี่เราก็เดินเข้ามาด้านในครับผมนะก็ผู้คนก็หลากหลายมากมายครับผมเขาก็มานั่งรับประทานอาหาร เขาซื้อแล้วก็มานั่ง รับประทานตามโต๊ะนี่ครับผมที่เขาจัดเตรียมไว้ให้มานั่งทานรับประทานกันครับผม เราจะพาชมบรรยากาศด้านในกันนะครับผม ไปกันเลยครับผม พอเราเดินเข้ามาข้างในก็นี่นะครับผม ผู้คนมากมายเยอะแยะครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์ครับผม ก็ผู้คนก็ หยุดครับผมเขาหยุดเสาร์อาทิตย์กันเขาก็มาเดินมาซื้อมาเลือกซื้อครับผมนะ อาหารฮาลาลนะผมนะ ส่วนมากเป็นอาหารฮาลาลกันพวกเนื้อพวก ลูกชิ้นเนื้อมีสเต็กมีพิซซ่าอะไรขนมนะ ที่เกี่ยวกับอาหารฮาลาลอันนี้ก็เป็นต้ม อันนี้ข้าวขาวัวครับผมนะนี่เป็นร้านข้าวขาวัว เราก็จะให้ชมบรรยากาศภายในครับผมนะ ก็จะให้ชมภาพรวมๆกันครับผมเราไม่ได้เจาะจงทุกร้านนะครับผม ชมบรรยากาศรอบๆทุกร้านเลยครับผมนะทะเลดองซีฟู้ดครับผม อ๋อทะเลดองซูชิ ครับต้องขออภัย อ่านผิดอ่านถูกนะครับผม อันนี้เป็น ทอดไก่นะครับทอดมัน นะครับ ให้ดูบรรยากาศ อาหารเยอะแยะครับผมนะ ใครอยากมาเดินก็มาแวะเดินได้ครับผมที่สนาม ราชมังการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับผม มาแวะมาชมกันได้ผม ก็จะมีจนถึงวันพรุ่งนี้ครับผมวันอาทิตย์วันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็มาเดินแวะชมกันได้นะครับผม น้ำพริก เจ้าเก่าที่มาจากมินบุรีเลยนะครับผมน้ำพริก ให้ชมบรรยากาศ คนเยอะแยะนะครับผม อันนี้จะเป็น ย่างเนื้อน้ำตกครับผม อันนี้จะเป็นยำต่างๆยำรสแซ่บก็มีครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นขนมบ้าบิ่นนะครับผมบ้าบิ่นรสแซ่บครับผมบ้าบิ่น ขนมหวานขนมหมกห่อหมก ทุกคนเยอะแยะเดินเบียดเสียดกันนั้นเป็นขนมปังนะครับนะขนมปัง ปังปิ้ง ปังกรอบ น้ำนี่ก็ขายดีมากเลยนะครับผมเดินมาเหนื่อยๆนี่ ต้อง กินน้ำกระหายน้ำครับผมนะ อันนี้เราก็จะเดินไปดูตรง โซนนั้นได้เข้าอันนี้เป็นหอยทอดนะผมขายดีมากเลยนะคนทอดนี่ขมักเขม้นนะ มันได้หยุดไม่ได้หย่อนแล้วครับขายดีมากเลยครับผมหอยทอด ร้านหอยทอด ตรงนี้ผม ตรงโซนอาหารนี่คนเยอะแยะมากเลยครับผมเดินนี่เบียดเสียดกันเลยครับผมนะ ยืนย่างลูกชิ้น ตรงโซนอาหารนี่เราจะยังไม่เข้าไปนะครับผมนะ เพราะว่าเราจะเดี๋ยวขากลับเราก็จะเดินผ่านจุดนี้กันนะผมนะ เราจะพาเดินชมดูส่วนที่เขาขาย เสื้อผ้าสินค้าเสื้อผ้า นะผมเราจะมาเดินโซนที่เป็น เสื้อผ้ากันนะผมนะจะให้ดู เสื้อผ้าของสตรีกันนะผมนะของฝ่ายสตรีกันนะผมนะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆจนถึงตรงที่เขามี ยิงเป้าปาเป้ากันนะผมนะแล้วก็มีชิงช้ามีของเล่นมีเด้งดึงนะผมเราก็เดินผ่านส่วนนี้ไป เราจะพาเดินชมบรรยากาศตรงที่ขาย เสื้อผ้าสินค้าของสตรีกันนะผมนะ เราจะให้ชมบรรยากาศกันนะผม ก็โซนนี้ก็ ผู้คนก็เยอะแยะนะครับผมเดิน ดูจับจ่ายดูสินค้าเสื้อผ้ากัน เราก็จะพาไปชมครับ มาดูได้ครับผมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับผมก็มาเดินเที่ยวชมเที่ยว เปิดหูเปิดตากันครับผม นานๆเขาจะมาทีนะผม เดือนละครั้งผมทุกสิ้นเดือนเขาจะมา ตั้งร้านครับผมนะทุกสิ้นเดือน1 ถึง 3ครับผมนะ จะมาทุกสิ้นเดือน นี่ครับผมโอ้ ตานี่น่ารักเด็กๆครับผมนะ ชุดของสตรีก็มีมากมายครับ ก็ไม่ได้บรรยายอะไรมากเพราะว่าเราไม่รู้ ชื่อของเขานะผม อันนี้เราก็จะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็บรรยายอะไรไม่ ถูก <laughs> ครับผมเพราะว่า เราไม่ค่อยชำนาญชุดของพวกไอ้ ชุดสตรีของ อิสลามมากเท่าไหร่ครับผมเราไม่รู้ชื่อชุดเดี๋ยวบรรยายผิดบรรยายถูกเดี๋ยว มันไม่ดีครับผมนะ ก็ดูบรรยากาศไปครับผม เพราะว่าเราก็บรรยายไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับผม ครับผมนี่เราก็มาถึงจุดที่เขาเล่น ยิงเป้าแล้วครับนะนี่ ประลองฝีมือครับผมนะ เป็นปืนบีบีกันนะครับนะ ใครมีความสามารถยิงเป้าหล่นได้นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นปืนลูกซองยาวนะผมนะใคร สามารถยิงเป้าหล่นนี่ก็จะได้รางวัลนะผมนะ รางวัล เล็กๆน้อยๆเพื่อความสนุกสนานนะผมนะ ก็ไม่ได้มีรางวัลใหญ่ๆอะไรมากมายก็แค่ยิงเพื่อความสนุกสนาน เพื่อจะลองฝีมือกันนะผมนะ ก็จะมี เด้งดึงเด้งดึงให้เด็กๆเขาเล่นกันครับผมเด็กๆเขาชอบกันครับผมเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยผมนะ เนี่ย ก็ผู้ปกครองก็มานั่งรอเด็กลูกๆหลานๆเด็กๆก็มาเล่นสวนสนุกกันนะผมมีรถไฟ มี รถไฟเล็กๆนะสำหรับเด็กๆ มีรถเครื่องบินเหาะครับผมนะ ให้สำหรับเด็กๆเขาเล่นกัน มีรถไฟหงส์ มีเครื่องบินเหาะผม สำหรับเด็กๆเล็กเด็กโต เล่นได้ครับผมนะ แต่ที่มีลูกมีหลานก็พามาเล่นได้ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านลมครับผมนะ บ้านลมเด็กๆเขาชอบกันสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับผมนะ เด็กๆอันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์สำหรับเด็กเล็กเด็กโตครับผมนะ เอาไว้ให้เด็กๆโต นั่งนะผมนะขึ้นชมวิวบรรยากาศข้างด้านบนนะครับผมนะ ก็สำหรับเด็กเล็กเด็กโตนะครับไม่มีของผู้ใหญ่นะครับ เอาให้เด็กๆเขาขึ้นนั่งชมกัน เล่นกัน ก็จะได้บรรยากาศของเด็กๆสนุกสนานกันนะ ก็ลองมานั่งมาพาลูกพาหลานมาเล่นกัน ตรงโซนนี้ก็จะเป็นให้อาหารสัตว์ครับผมนะให้อาหารพวก แกะพวกแพะพวกแกะนะครับพวกแพะนะ ไม่รู้เขาเรียกตัวอะไร <laughs> พวก แพะหรือเปล่าแกะเนี่ย เรียกบอกไม่ถูกนะตัวเขาเรียกตัวอะไรนะ <laughs> ก็ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น ตักปลาผม ตักบ่อตักปลานะถ้าใครตักได้เยอะก็ได้เยอะครับผม แต่ความสามารถของแต่ละคน ใครตักได้เยอะก็ได้เยอะครับผมนะ ก็ให้สำหรับตักปลา ตรงนี้ก็เป็นโซนระบายสีตุ๊กตาครับผม เด็กๆก็ชอบมานั่งเล่นกันตรงนี้ก็เป็น รถแมคโครนะ รถแมคโครสำหรับตักของเล่นนะครับตักลูกอมตักอะไรครับสามารถตักได้เยอะก็ได้เยอะครับผม จนกว่าจะหมดเวลานะครับผมนะ ถ้าใครมีความสามารถตักได้เยอะก็ได้เยอะครับผม เด็กๆก็ชอบกันเล่นรถแมคโครนะครับแมคโคร น่าสนุกดีครับผมนะใครมีลูกมีหลานก็พามาเล่นได้ครับมานั่งเล่นนั่ง ชมได้ครับผม เด็กเขาคงชอบรถแมคโครครับผมนะ ก็น่าสนุกดีครับพาลูกพาหลานมาเล่น งานก็จะมีจนถึงวัน ที่3ว่าไม่ใช่วันอาทิตย์ที่3ครับผมนะโอเคได้ถูกแล้ว อาทิตย์ที่3ครับผมนะของทุกเดือนนะผมนะ ปกติเขาก็จะมาทุกเดือนนะครับผมนะ ทุกสิ้นเดือนเขาจะมา งานมา ตรง สนามราชมังครับผมนะ บริเวณหน้ากกต ในสนามกกทนะครับผมนะเขาก็จะมาประจำ นี่ก็จะ พาเดินชม บรรยากาศ เสื้อผ้าสตรีอีกฝั่งหนึ่งครับผมนะ ฝั่งนี้ก็มี ของขายเยอะแยะเหมือนกันครับผมส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าของสตรีนะผมนะ ชุดของสตรี ของผู้ชายก็มีครับผมนะชุดของผู้ชาย ฝั่งนี้ก็เป็นชุดของผู้ชายก็มี เขาเรียกชุดอะไรก็ไม่รู้นะผมต้องขออภัยไม่รู้เรียกไม่ถูกจริงๆนะผมนะ เดี๋ยวเรียกผิดไปเดี๋ยวมันไม่ดีครับนะ <laughs> เดี๋ยวมีคน ต่อว่าได้เราเรียกผิดเรียกถูกเราก็ ไม่ คุ้นอะไรเราไม่รู้จักเลยนะผมนะ ต้องขออภัย ก็จะพาชมบรรยากาศ ไปก็แล้วกันนะครับผมนะ ใครมีเวลาว่างก็มาเดินเที่ยวชมได้นะครับผม ก็คนเยอะแยะครับผมนะ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยครับผมนะก็คนหยุดการหยุดงานเราก็มา เดินเที่ยวเดินชมกัน ไปซื้อไม่เป็นไรครับผมมาเดินเที่ยวชมกันได้นะครับผม เปิดบรรยากาศเปิดมุมมองใหม่ๆครับผมนะ ก็ส่วนมากก็เป็น สตรีนะครับผมนะมาเดินดูเสื้อผ้าสวยๆงามๆครับผมนะ เครื่องประดับก็มีครับผมมากมาย หลากหลายนะครับผมนะ เครื่องประดับของ สุภาพสตรีนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นทางออก แล้วครับผมนะ เราก็จะให้ดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้ครับผมฝั่งทางออก ขาออกแล้วครับผมนะ ตรงโซนอาหารเนี่ยคนก็เยอะครับผมแน่นเลยครับผม แน่นทุกล็อกทุกช่องเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น ไก่อบ โอ่งหรือไก่อบถังนะครับผม ก็ดัดแปลงมาจากไก่อบโอ่งนะครับผมก็จะเป็นถังแทนนะครับ นี่ครับผมแม่ค้าจาก ไก่อบถังครับผมแม่ค้าแบบ แม่ค้าใจดีมากผม แม่ค้าแนะนำสินค้าดีมากเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกทอดนะครับผมนะ ปลาหมึกทอดกรอบ อันนี้ก็เป็นยำ ส้มตำยำแซ่บนะครับผมนะ ร้านนี้ยำตำแซ่บทุกอย่างเลยครับผม ร้านพิซซ่าก็มีครับผมนะ เนื้อย่างแจ่วฮ้อนนะครับ เราก็จะเดินมาถึงร้านเนื้อย่าง น้ำจิ้มแจ่ว ขนมปังไอ้ปัญญา มีไก่ทอดมันทอด มีอะไรขนมจีบ อันนี้ก็เป็น เม็ดมะม่วง ครับผมนะ ร้านเม็ดมะม่วงร้าน ไก่ทอด ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ น่ารับประทานครับน่าอร่อยมากเลย แกงมาซาล่า นี่เป็นร้านน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับผม เป็นร้าน กาแฟ อันนี้ ผลไม้เชื่อมผลไม้ดอง อันนี้เราก็เดินออกมาจนสุดตรงเขาขาย อาหารแล้วนะครับผมนะก็คนเยอะแยะมานั่ง รับประทานกันนะผมนะ ผม ก็จะ ออกไปแล้วครับนะเพราะว่าเราเดินมาจนสุดทางแล้ว สุดร้านอาหารแล้วเราก็จะ เดินออกกลับบ้านแล้วครับผมนะ ใครที่อยากมาเดินแบบนี้ก็มาได้ครับมีอีกวันพรุ่งนี้ครับผมนะ วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันที่3ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วใครที่ อยากมาเดินอยากมาเที่ยวชมมาชิมอาหาร ก็มาเยี่ยมมาชมได้ผมมาลองมาชิมดูครับผมนะ ถ้าอยู่แถวๆนี้ก็มาแวะมา ชิมได้ ก็เขาจะมาจัด งานเดือนละครั้งหรือว่ามี วันสำคัญสำคัญเขาก็จะมาครับผมนะ ผมเราก็จะเดินออกไปแล้วครับผม เราก็จะ ชมบรรยากาศ ตรงแถวแถวหน้าครับผมนะทางออก ตรงนี้ก็เป็นโดม ที่จัดงานนะผมนะสำหรับ คนที่มานั่งฟัง คำบรรยาย นี่ครับผมเราก็จะเดินออกไปแล้วครับผม อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะนี่ ก็ ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่นั้นนั่นอีกก็คอยติดตามชมครับผม วันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ